กลับเข้าสู่ช่วงคนสู้โรคนะคะ ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมลองสังเกตตัวเองดูนะคะ เวลาที่เราเป็นหวัดนะคะ หรือว่ามีอาการคัดจมูก แล้วเป็นระยะเวลานานๆหรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับโพรงจมูกด้วยค่ะ ซึ่งเราอาจจะเป็นไซนัสก็ได้นะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับไซนัสให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ร่วมพูดคุยกับแพทย์หญิงอาลีนาสันธิรภาพ อาจารย์แพทย์แผนกโสตศอนาสิกลาลิงวิทยา จากศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพจังหวัดนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะพอพูดถึงเรื่องของไซนัส
ค่ะ
หลายท่านอยากจะทราบนะคะว่าไซนัสคืออะไรจริงๆคะ
ก็จริงๆแล้วไซนัสเนี่ยค่ะคือโพรงอากาศที่อยู่บริเวณกะโหลกของเรานะคะเราจะมีด้วยกัน สี่คู่ใหญ่ๆนะคะก็คือข้างแก้มนะคะข้างโพรงจมูก
บริเวณนี้ใช่ไหมคะค่ะ
แล้วก็ที่หน้าผาก
ตรงนี้เหรอคะ
ค่ะแล้วก็อีกคู่นึงคืออยู่ฐานสมองคือเหมือนอยู่กึ่งกลางของตัวศีรษะเราเลยค่ะ
ซึ่งหลายท่านนะคะก็คิดว่าไซนัสก็คือโรคจริงๆแล้วเนี่ยคือไซนัสคือเป็นบริเวณของอวัยวะหนึ่งในร่างกายของเรา
อืม อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือถือว่าเป็นอวัยวะหนึ่งของร่างกายของเราซึ่งไซนัสเนี่ยจะมีหน้าที่หลักๆสำคัญอยู่2อย่างนะคะ
ค่ะ
อย่างแรกก็คือให้ความอบอุ่นกับอากาศที่เราหายใจเข้าไปเพื่อเข้าสู่กล่องเสียงเข้าสู่ปอดได้อย่างแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นของอากาศที่เราจะหายใจเข้าไปนะคะอย่างที่2ก็คือมีส่วนช่วยในการออกเสียงก็คือเพิ่มความทุ้มต่ำของเสียงในระดับหนึ่ง
ก็คือว่าเวลาที่เราเปล่งเสียงออกมาปุ๊บเราก็จะมีเสียงที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ ใช่
แบบนี้ใช่ไหมคะก็จะอยู่ที่บริเวณของไซนัสเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วโรคที่เกี่ยวกับไซนัส
อืม
เป็นอาการไซนัสอักเสบคือยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ก็การไซนัสอักเสบก็คือการติดเชื้อในโพรงไซนัสนะคะ
ค่ะ
โดยปกติเนี่ยไซนัสเราก็จะมีเยื่อบุจมูกก็คือมันจะ วางไปถึงในโพรงไซนัสทั้งหมดทีนี้การที่ไซนัสอักเสบก็คือมีการติดเชื้อขึ้นมาในเยื่อบุจมูกเหล่านั้นซึ่ง
ค่ะ
เชื้อโรคที่ติดได้ก็มีตั้งแต่เชื้อไวรัสทั่วไปนะคะก็คือเหมือนเป็นหวัดทั่วไปส่วนอย่างที่สองก็เป็นเชื้อแบคทีเรียอันนี้เราจะเจอเยอะหน่อยนะคะส่วน
ค่ะ แบคทีเรีย
แบคทีเรียที่ทำให้เป็นพวกไซนัสอักเสบแล้วก็มีน้ำมูกมีหนองอะไรค้างอยู่ในโพรงไซนัส อันนี้คืออย่างที่เราบอกกัน
ค่ะ แล้ว คือที่พบบ่อยๆนี่คือจะเป็นแบคทีเรีย
ใช่ค่ะ
แล้วคือคนที่เสี่ยงกับการที่จะเป็นไซนัสอักเสบ
ก็คือ
คือใครคะ
หนึ่งก็คือในคนที่ภูมิคุ้มกันร่างกายต่ำในเมื่อไหร่ที่ ทุกคนเนี่ยมีภูมิคุ้มกันร่างกายต่ำลงนะคะก็จะมีการเสี่ยงต่อการติดเชื้อทั่วไปอยู่แล้วทั้งติดเชื้อทางเดินหายใจซึ่งไซนัสอักเสบเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการติดเชื้อทางเดินหายใจนะคะ ค่ะแล้วก็หรือว่าคนที่เป็นภูมิแพ้แล้วก็ไม่สามารถคุมภูมิแพ้ได้ดีเท่าที่ควรมีน้ำมูกเยอะๆน้ำมูกค้างอยู่บ่อยๆใช่จนมันค้างอยู่ในโพรงไซนัสหรือว่า
ไหลตลอดเวลา ค่ะ
คัดจมูกบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมันเคลียร์ พอน้ำมูกเนี่ยไม่สามารถ เคลียร์ได้ปกติก็พอมันค้างอยู่ก็มีการติดเชื้อกลับขึ้นมาได้
นั่นคือแสดงว่าคนที่เป็นหวัดมีภูมิต้านทานต่ำในช่วงเวลานั้นอ่อนแอร่างกายอ่อนแอ
อืม อืม ค่ะ ใช
ก็จะเป็น่คนที่เสี่ยงกับการมีไซนัสอักเสบเกิดขึ้นมาได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างไซนัสอักเสบสาเหตุของเขามีเกิดมาจากอะไรได้บ้าง
ก็ สาเหตุสำคัญก็คือเป็นการติดเชื้อนะคะที่หมอบอกไปแล้วก็จากเป็นพวกเชื้อไวรัสนะคะเป็นพวกหวัดหรือว่าเป็นเชื้อแบคทีเรียนะคะก็เป็นแบคทีเรียประจำถิ่นที่จะอยู่ตามเยื่อบุโพรงจมูกอยู่ตามช่องคอ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
แล้วก็อีกหรือว่าเชื้ออื่นๆที่เราเจอไม่ค่อยบ่อยส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเชื้อราพวกนี้จะเจอในคนที่ภูมิต้านทานต่ำมากๆหรือว่ามีโรคประจำตัวที่กดภูมิคุ้มกันอย่างเงี้ยค่ะก็เจอน้อย
อืม ค่ะ
ค่ะ
และอย่างนี้คือคนที่พอเวลาเป็นไซนัสแล้วเขาจะต้องดูแลตัวเองไงบ้าง
อืม อืม
หรือว่ามีการดูแลขั้นต้นสำหรับคนที่เป็นโรคไซนัสไหมคะ
ค่ะไซนัสแบ่งเป็น2อย่างนะคะไซนัสอักเสบก็จะเป็นเริ่มต้นเนี่ยเราจะเป็นไซนัสอักเสบเฉียบพลันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คนไข้ก็จะมีอาการเริ่มจากคัดจมูกเนอะน้ำมูกก็เริ่มเปลี่ยนสีจากที่ปกติเป็นภูมิแพ้น้ำมูกใส
อืม ค่ะ
ก็บางทีก็จะเปลี่ยนเป็นเหลืองเป็นเขียวนะคะ ไข้สูง
อืม
หรือว่าในบางคนเนี่ยพอน้ำมูกมันไหลลงคอเยอะๆก็ทำให้มีอาการไอขึ้น โดยปกติถ้าเริ่มจากเป็นวัน2วันแรกนะคะส่วนใหญ่จะเป็นเชื้อไวรัสซึ่งร่างกายเราเนี่ยจะต่อสู้กับเชื้อไวรัสได้เองก็จะหายได้เองก็หรือใช่ใช่หรือว่าอาจจะกินยาก็คือยาบรรเทาอาการนะคะยาลดน้ำมูกแก้ไอยาลดไข้นะคะล้างจมูกก็ช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกแล้วก็ช่วยล้างพวกน้ำมูกที่มันค้างอยู่ออกไปได้
อืม อันนี้แบบเฉียบพลัน ค่ะ อันนี้คือแบบว่าแบบเฉียบพลันก็คือ
อันนี้คือ ใช่ค่ะแต่ถ้าอันนี้เฉียบพลันในช่วงระยะแรก2-3 วันแรกแต่ถ้าพออาการมากขึ้นถึงประมาณ5วัน7วันอาการยังไม่ดีขึ้นพวกนี้ส่วนใหญ่จะมีการติดเชื้อแบคทีเรียเข้ามาแทรกซ้อนณตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
คนไข้เนี่ยจำเป็นต้องได้รับยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียคือหรือว่าเรียกว่า antibiotic ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่มีอาการเกิน5วันเนี่ยหมอแนะนำให้ไปพบแพทย์ค่ะ
อืม ก็คือว่าถ้าป่วยขึ้นมามีน้ำมูกไหลเกิน5วันขึ้นไปปุ๊บคว่รจะไปปรึกษาแพทย์ไม่ใช่ซื้อยาทานเองรักษาเองคิดว่าตัวเองจะหายเองแบบนี้คืออาจจะรักษาไม่ถูกโรคก็ได้แล้วยิ่งเป็นไปอีกอันนี้คือจะเป็นแบบเฉียบพลัน
เออ ใช ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แล้วถ้าที่เป็นไซนัสแบบเรื้อรังอะคะใช่
ไซนัสเรื้อรังไซนัสเรื้อรังก็คือคนไข้ที่มีอาการมาระยะเนี้ยแล้วก็ไม่ได้หายภายใน2หรือ3สัปดาห์นะคะแล้วก็จะมีอาการคัดจมูกอยู่เรื่อยๆน้ำมูกยังเหลืองข้นหรือว่ายังเขียวหรือว่าทำให้ยังไอเรื้อรังอยู่พวกนี้ค่ะก็จัดว่าเป็นไซนัสเฉียบเรื้อรัง
อืม อืม อ
ซึ่งการรักืษาก็จะแตกต่างจากเป็นไซนัสอักเสบเฉียบพลันใช่ก็อาจจะต้องเป็นการผ่าตัดเจาะล้างไซนัสนะคะผ่าตัดโดยการส่องกล้องในโพรงจมูกเพื่อไปล้างหนองที่มันค้างอยู่หรือว่าไปดูว่าตรงรูเปิดไซนัสเนี่ยเรามีอะไรไปอุดไปกั้นอยู่หรือเปล่าเป็นเยื่อบุจมูกที่บวมหรือว่าเป็นริดสีดวงจมูกมันไปอุดอยู่หรือเปล่าก็ต้องไป
ม เฉียบพลัน โอ้โห
รักษาสาเหตุนั้นแล้วก็ล้างหนองออกมา
โอ้โหนี่คือถึงขั้นขนาดจะต้องผ่าตัดเลยเห่รอคะ
ใช ค่ะใช่
คือผ่าตัดที่โพรงจมูกตรงนี้เลย
ใช่ส่องกล้องภายในโพรงจมูกค่ะ
แล้วก็แบบไปเอาหนองออกมา
ใช่
ค่ะแล้วอย่างนี้คืออย่างคุณผู้ชมจะรู้ได้ยังไงคะเวลาที่เราเป็นหวัดใช่ไหมคะเราก็จะมีน้ำมูกไหลอยู่แล้วแล้วบางทีน้ำมูกมันก็ไม่ได้ใส
อืม ค่ะ
หรืออาจจะเป็น
อืมอืม
เหลืองเขียวแบบนี้นะคะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า
ค่ะ ก็ ว่าเป็นเริ่มเป็นไซนัสใช่ไหมคะก็
เราใช่เราเป็นไซนัสหรือเปล่า
อาการเริ่มแรกก็เนี่ยน้ำมูกหวัดน้ำมูกนะคะแต่ที่อาการเด่นๆก็จะมีปวดแก้มปวดตามโพรงไซนัสค่ะ
อืม ตรงนี้
ถ้าเป็นโพรงไซนัสข้างแก้มก็จะปวดแก้มสองข้างเนอะแตะก็ไม่ได้หรือว่ารู้สึกว่ามันแน่นหรือว่าปวดข้างโพรงจมูกหรือว่าปวดหน้าผากอย่างนี้นะคะแล้วก็ไข้สูง อย่างเงี้ยค่ะ
ไข้สูงนี่ประมาณเท่าไหร่นะคะ
เกิน 38 39อย่างเงี้ยค่ะอืม
ก็ถือว่าอันนี้คืออาจจะเป็นขั้นถึงเป็นไซนัสก็ได้อาจจะไม่ใช่หวัดทั่วๆไปแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วในเรื่องของวิธีการรักษาที่คุณหมอบอกในเรื่องของการผ่าตัดด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการทานยาเองได้ถ้าเป็นช่วงแบบ
ถ้าเป็นช่วงแรกๆเนอะใช่ค่ะ
ระยะต้นๆเฉยๆและอยากจะทราบว่าตัวที่ โพรงอักเสบโพรงจมูกอักเสบแบบนี้ค่ะมันเหมือนกับการเป็นไซนัสอักเสบไหมคะ
ค่ะ โพรงจมูกอักเสบเป็นชื่อเรียกทั่วๆไป
ค่ะ
ส่วนใหญ่นะคะก็คือเป็นเยื่อบุโพรงจมูกอักเสบซึ่งในเยื่อบุโพรงจมูกอักเสบเนี่ยเราเกิดได้หลากหลายสาเหตุนะคะ1เกิดจากการระคายเคืองอยู่สม่ำเสมอทำให้เยื่อบุจมูกเนี่ยมันบวมแล้วก็สร้างน้ำมูกหรือว่าอะไรขึ้นมา2ก็คือเป็นโพรงจมูกอักเสบจากการติดเชื้อก็ บางคนก็จะลามเป็นไซนัสหรือว่าบางคนก็เป็นแค่แบบเยื่อบุจมูกอักเสบแบบติดเชื้อทั่วไป การรักษาก็จะคล้ายๆกันแต่อาจจะไม่ต้องทานยานานขนาดไซนัสอักเสบไม่ต้องพ่นใช้ยาพ่นจมูกหรือว่ายังไม่ต้องผ่าตัด
แต่ก็คือ
ก็คืออาการมันจะรุนแรงน้อยกว่านิดนึง
น้อยกว่าแต่ก็คือว่าจะเป็นบริเวณที่เราเกิดขึ้นคล้ายกันเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ค่ะก็คือเป็นในโพรงจมูกเหมือนกันแต่ก็โอเคไข้ไม่สูงเท่าแล้วก็ไม่มีปวดแก้มไม่มีปวดหน้าผากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
และอย่างไหนที่เรารู้สึกว่าต้องแบบต้องมาหาหมอแล้วของคนที่แบบเป็นไซนัสต้องมาหาหมอเลย
อืม ก็ หนึ่งนะคะถ้ามีไข้สูงมากปวดแก้มมากนะคะหรือว่าเป็นมีอาการเกิน5วันอันนี้ควรจะรีบมาอันดับแรกนะคะอย่างที่2ก็คือพอหลังจากเป็นหวัดมีอาการไซนัสอักเสบเนี่ยแล้วก็เริ่มมีเขาเรียกว่าภาวะแทรกซ้อนของไซนัสอักเสบตามมาก็คือ1ปวดศีรษะมากนะคะแปลว่าอาจจะเริ่มมีการระคายเคืองกับฐานสมองหรือว่าฐานกะโหลกหรือว่า2ตามัวตาแดงมากขึ้นน้ำตาไหลมากอย่างเงี้ยก็แปลว่าเริ่มมีภาวะแทรกซ้อนเข้าสู่ดวงตาเพราะว่าไซนัสเนี่ยมันจะวางอยู่ข้างลูกตาด้วยเหมือนกัน
อืม อืม แล้วอย่างนี้ภาวะแทรกซ้อนแบบนี้มันจะถึงขั้นอันตรายลามไปเป็นอะไรที่มากกว่านี้ไหมคะ
อันเนี้ยก็แนะนำให้รีบมาหาหมอ ใช่ก็อาจจะเข้าลูกตานะคะหนองมันแตกเข้าลูกตาหรือว่าเข้าบริเวณเยื่อหุ้มสมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็ถือว่าเป็นโรคที่อันตรายเหมือนกัน
คือไซนัสนี่เราคือถ้าคนที่เขาเป็นหวัดบ่อยๆเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายแบบนี้เขามีความเสี่ยงกับการเป็นโรคไซนัสไหมคะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือถ้าเป็นบ่อยๆ เป็นทุก2-3อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็น้ำมูกยังเหลืองอยู่บ่อยๆ หรือว่าเดี๋ยวเหลืองเดี๋ยวเขียว
อืม
ก็แนะนำให้มาตรวจเพราะว่าอาจจะมีสาเหตุของความเสี่ยงที่ทำให้เป็นไซนัสอย่างเช่นเยื่อบุจมูกอักเสบเรื้อรัง
อืม
หรือว่าเป็นภูมิแพ้อยู่ด้วย
อืม
นะคะ จะได้ รู้วิธีการรักษาหรือว่าการป้องกันเพื่อไม่ให้มันติดเชื้อเพิ่มเติม
ค่ะแล้วอย่างนี้ด้วย ฤดูหนาวแบบนี้คุณหมอคะหลายๆคนก็อากาศเปลี่ยนแปลงป่วยบ่อย
ค่ะ ค่ะ <laughs>
มีโอกาสที่จะเป็นไซนัสไหมคะ
ก็มีค่ะก็คือเมื่อไหร่ที่ร่างกายเราภูมิคุ้มกันเราต่ำลงนะคะหรือว่าพักผ่อนน้อยไม่ค่อยได้ออกกำลังกายช่วงนั้นเครียดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อไหร่ที่เริ่มมีการติดเชื้อทางเดินหายใจแล้วอย่างแรกที่ควรจะทำนะคะ1รักษาความอบอุ่นของร่างกาย
อืม
นะคะ
อืมให้ร่างกายเราอบอุ่น
ใช่ใส่ใช่ห่มผ้าใส่ถุงเท้านอนอย่างเงี้ยค่ะ2ดื่มน้ำเยอะๆนะคะโดยปกติแนะนำให้ดื่มน้ำมากกว่าวันละ2ลิตร นะคะก็คือเพื่อให้ไม่ให้ร่างกายเราขาดน้ำแล้วก็เพิ่มภูมิต้านทานพักผ่อนเยอะๆค่ะ
อืม พักผ่อนเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆก็ทำให้ร่างกายอบอุ่นด้วย
ใช่ อืม ใช่ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าทำให้ร่างกายของเรารู้สึกว่ามันแข็งแรงตลอดเวลา
ใช่ ค่ะ
จะได้ไม่ป่วยด้วยแบบนี้นะคะค่ะคุณหมอคะอยากให้คุณหมอได้บอกคุณผู้ชมในการที่เราจะหลีกเลี่ยง
ค่ะ อืม
ไม่ให้เราเป็นไซนัส
โอเค
เราจะหลีกเลี่ยงยังไงดี
ค่ะก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะก็รักษาความอบอุ่นของร่างกายนะคะทำร่างกายให้แข็งแรงสม่ำเสมอออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนเพียงพอส่วนเรื่องจำเพาะต่อพวกโรคทางโพรงจมูกนะคะ
อืม อืม
เมื่อไหร่ที่มีน้ำมูกเป็นหวัดคัดจมูกเนี่ย ถ้าอาการดูเป็นเยอะก็ควรจะรีบไปพบแพทย์นะคะ
และถ้าบางคนที่เขาเป็นแบบไปเป็นแบบไซนัสที่แบบเรื้อรังมากๆระยะเวลาในการรักษากว่าจะหายนี่นานไหมคะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาเป็นเดือนนะคะ ถ้าเป็นไซนัสเรื้อรังก็คือ อันดับแรกถ้าคนไข้เนี่ยมีอาการของไซนัสอักเสบเรื้อรังมาหมอจะให้ยาก็คือส่วนใหญ่ก็จะเริ่มเป็นจากยาฆ่าเชื้อนะคะเหมือนเดิมแต่อันนี้อาจจะต้องทานยาฆ่าเชื้อยาวมากขึ้นกว่าไซนัสอักเสบเฉียบพลันอาจจะต้องทานเป็น2อาทิตย์ถึง1สัปถึง1เดือน
อืม
ร่วมกับล้างจมูกนะคะแล้วก็ใช้ยาพ่นจมูกส่วนใหญ่ถ้า เกิน1เดือนใช้ยาเต็มที่1เดือนอาการไม่ดีขึ้นนะคะหมอก็จะจำเป็นต้องวินิจฉัยใช้การวินิจฉัยอย่างอื่นอย่างเช่นการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์การส่องกล้องดูในโพรงจมูกนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้ามันมีอะไรผิดปกติหรือว่าไซนัสเนี่ยยังค้างยังมีหนองยังมีน้ำมูกค้างอยู่ในโพรงไซนัสจริงๆก็ ต้องมาผ่าตัดส่วนใหญ่ใช้เวลาประมาณ3เดือน
ประมาณ 3 เดือน
ในการรักษาใช่ค่ะ
3เดือนนี่คือสำหรับที่เป็นแบบ
ก็คือจนผ่าตัดอะไรเรียบร้อย
เรื้อรังเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วบางคนที่เป็นแล้วกลับมาเป็นอีกได้ไหมคะ
ค่ะเป็นได้ค่ะก็คือถ้าเยื่อบุจมูกคนไข้หรือว่าคนไข้เนี่ยยังไปเจอปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เยื่อบุจมูกมันอักเสบหรือว่า
อืม
ภูมิคุ้มกันของร่างกายยังไม่กลับมาแข็งแรงก็เป็นซ้ำได้เหมือนกัน
แต่เราเห็นว่าคน
อืม
หลายๆคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นหวัดทั่วๆไปมากกว่ายังไม่ค่อยเห็นที่แบบเป็นขั้นแบบรุนแรงไปหาหมอฉันเป็น่ไซนัสมาเลยอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม เทิร์นเป็นไซนัส ใช ใช่
แล้วคนส่วนใหญ่ที่เป็นไซนัสเลยนี่คือจะอยู่ในวัยไหนเพศไหนมากที่สุดนะคะ
ค่ะ จริงๆเป็นได้ทุกวัยนะคะแต่ส่วนใหญ่หมอจะแบ่งเป็นว่าในเด็กเล็กๆก็คือตั้งแต่ประมาณ2ขวบขึ้นไปจนถึงประมาณ6ขวบอันเนี้ยที่จะเจอบ่อยก็คือเป็นวัยที่กำลังเข้าเรียนอนุบาลจะติดกันไปติดกันมาแล้วพอ
อืม เด็กๆ
ใช่เด็กน้ำมูกจะเยอะพอน้ำมูกค้างอยู่มากๆก็เนี่ยกลายเป็นไซนัสได้หรือว่าใน วัยผู้ใหญ่ขึ้นมาก็คือเจอได้ทุกเพศทุกวัยเหมือนกันค่ะ
อืม
อืม
แล้วเรื่องของโรคแทรกซ้อนจากไซนัส
ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นอาจจะลามไปที่ตาหรืออะไรก็แล้วแต่
ถ้าเป็น ใช่อันนี้คือสำหรับพวกไซนัสอักเสบเฉียบพลันแต่ถ้า
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื้อรังนะคะในเด็กอย่างเช่นก็จะมีหนึ่งทำให้มีหูชั้นกลางอักเสบเนอะเพราะว่าในหูชั้นกลางเราเนี่ยจะมีโพรงที่เชื่อมกับหูชั้นกลางลงมาเปิดหลังโพรงจมูก
อื ม
ถ้าไซนัสอักเสบ มีหนองมีอะไรอยู่ในไซนัสเยอะๆมันไหลออกมาทาง อยู่ในโพรงจมูกก็อาจจะไปอุดกั้นโพรงที่เชื่อมระหว่างหูชั้นกลางก็ทำให้หูชั้นกลางอักเสบหนองเข้าไปค้างอยู่ในหูชั้นกลางได้เหมือนกัน นะคะหรือว่า2ก็พอมันทำให้พอมันมีการอุดกั้นทางเดินหายใจพวกนี้เยอะๆก็ทำให้โรคพวกนอนกรนอะไรอย่างเงี้ยตามมาได้
อืม อันนี้คือเป็นโรคแทรกซ้อนที่เกิดจากไซนัสไปอีกทีหนึ่ง
ใช่เป็นใช่ ใช่ค่ะ
นอนกรนไปอีกก็ต้องไปแก้โรคนั้นอีกที
อืม ใช่
แล้วก็เป็นเรื่องของหูชั้นกลางอีกอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการทรงตัวด้วยอีกแบบนั้นได้ไหมคะ
หูชั้นกลางอักเสบ ใช่ค่ะใช่ก็เป็นได้บ้างค่ะ
นี่แสดงว่าเพราะฉะนั้นเวลาที่คนเริ่มเป็นโรคไซนัสหรือว่าเกี่ยวกับโพรงจมูกตรงนี้ปุ๊บก็ต้องรีบรักษาเลย
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะแนะนำว่าโอเคถ้าเป็น2-3วันแรกอาจจะซื้อยาบรรเทาอาการทานเองได้นะคะแต่ถ้ามันเกินกว่านั้นหรือว่าเริ่มมีอาการผิดปกติน้ำมูกมันเอ้ยเขียวไม่หายหรือว่ามันปวดมากผิดปกติอย่างเงี้ยแนะนำให้มาพบแพทย์ดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะก็ได้ทราบแล้วว่าไซนัสจริงๆแล้วก็คือเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งนะคะที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะแล้วก็โรคต่างๆที่เกี่ยวกับไซนัสด้วยนะคะระดับอาการว่ามีทั้งแบบเฉียบพลันและก็เป็นแบบเรื้อรังการป้องกันง่ายๆค่ะคุณผู้ชมคือทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นนะคะแล้วก็ใครที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วอย่างเช่นภูมิแพ้ก็หมั่นที่จะล้างจมูกสักนิดหนึ่งนะคะรับรองว่าห่างไกลจากการเป็นไซนัสแล้วก็ป้องกันการกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งได้ด้วยค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะสำหรับข้อมูลดีๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ